ทดลองออกสูตรโบราณเอามาให้แล้ว ดอกเห็ดยักษ์โผล่เห็นชัดๆเป็นตัวเลข สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำสองเรื่องราวมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะเรื่องราวแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของดอกเห็ดยักษ์นะฮะวันที่ ยี่สิบหก นะครับพฤศจิกายน หกสี่ นะครับบ้านเลขที่ สามสิบแปดทับสี่ หมู่สองนะฮะตำบลหนองข้าคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ มีนะครับชาวบ้านนะครับไปเจอเห็ดประหลาดนะครับดอกขนาดใหญ่นะฮะอยู่ในนะครับข้างต้นนะครับที่เป็นไม้ตะเคียนนะครับวางไว้อยู่หน้าบ้านนะฮะเมื่อมาถึงนะครับก็ต้องประหลาดใจนะฮะพบเห็นดอกเห็ดนะครับสีขาวนวลนะครับจำนวนสิบดอกนะฮะท่านผู้ชมแล้วนะครับมีชาวบ้านนะครับบอกว่านะครับเห็นเป็นนะครับตัวเลขนะครับจากดอกเห็ดนี้นะฮะก็คือนะครับแปดสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมผมก็ไม่พลาดนำเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับเรื่องราวนี้นะครับก็สร้างความฮือฮานะครับ ที่จังหวัดชลบุรีอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าดอกเห็ดยักษ์นะครับแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะก็นานๆนะครับจะมีขึ้นมาทีนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องราวนะครับเป็นสูตรคำนวณของผมเองนะครับเป็นสูตรโบราณสูตรเก่าแก่นะฮะที่คำนวณออกมานะครับอันนี้นะฮะขอชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวกับกองสลากอะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นการคำนวณนะครับจาก นะครับการคำนวณของผมเองนะครับเป็นสูตรโบราณนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับที่คำนวณออกมาก็คือหนึ่งสามสามเจ็ดหกสองนะฮะรางวัลนะครับเลขท้ายสามตัวที่คำนวณออกมาได้นะฮะก็คือห้าแปดนะครับการคำนวณนะครับอันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า ก็เข้านะครับติดมาสามงวดแล้วครับงวดที่แล้วนะครับก็ใกล้เคียงนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวก็คือเจ็ดสี่เก้านะครับห้าเจ็ดสองแล้วต่อมานะครับเป็นรางวัลนะฮะเลขท้ายสามตัวนะครับก็คือแปดสี่ห้า สองสี่หกนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเรื่องราวการทดลองออกได้ผ่านไปแล้วนะครับต่อมานะครับมาดูนะครับในเรื่องราวของ เลขนะครับไทยรัฐนะครับถือว่าก็ถือว่าเข้าบ่อยนะฮะถ้าจับคู่ได้จับคู่แม่นนะฮะ ก็ให้มานะครับดูในแนวนอนนะฮะก็มีสี่ห้านะครับหนึ่งสามแปดนะครับแนวตั้งก็คือสี่สามนะครับแล้วก็ห้าแปดนะฮะนี่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเลขหนังสือพิมพ์นะครับก็ถือว่า เข้านะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักของบางกอกทูเดย์ไทยราษฎร์นะฮะนี่นะครับตามที่ผมติดตามมาให้นะครับแล้วก็เดลินิวนะฮะ ต่อมานะครับผมพามาดูนะครับในส่วนของนะครับ ถุงเงิน นะครับนี่ถุงทองนะฮะ ก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับก็คือ ห้าสามสามห้า นะครับนะฮะก็ถือว่าตัวเลขเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับก็มีนะครับห้าสามแล้วก็สามห้านะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ